สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนมาทำกุ้งเทมปุระนะครับ สูตรนี้บอกเลยง่ายมากๆ ที่สำคัญอร่อยมากๆด้วย เหมือนมืออาชีพเลยนะครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกุ้งที่จะทำกุ้งเทมปุระนะครับ ก็กุ้งอันนี้ผมแกะเปลือกนะครับ ไว้หางนะครับสำหรับกุ้งเทมปุระนะ เราจะต้องกรีดในส่วนของหางออกแบบนี้ก่อน ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องทำการยืดตัวกุ้ง โดยที่เราจะต้องหั่นตัวเส้นเอ็นนะครับ ของตรงกลางตัวกุ้งแบบนี้นะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด มันก็จะดังกึกนะครับ ที่ตัวกุ้งนะครับ เป็นการนี่ แล้วกุ้งเราก็จะมีลำตัวที่ยืดออกตรงๆแบบนี้นะ เราก็จะเตรียมลักษณะนี้นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่ง ตรงหางนะครับ เราก็กรีดออกนี้เลย อ้าวขาดไม่เป็นไร มีคมจัดเลยนะ ถ้าเน้นความสวยงามเวลากรีดต้องเบาๆนะครับ เวลาเราผ่าตรงใต้ท้องนะครับ ไม่ต้องผ่าจนจนขาดนะครับ กรีดแค่ตัดเอ็นของกุ้งเท่านั้นเอง จากนั้นก็กด เวลากดมันจะดังกึกๆนะครับ ที่ตัวกุ้ง เวลาเราทอดกุ้งจะได้ไม่งอนะ เพื่อให้เวลาเราชุบแป้งนะครับ แล้วแป้งจะเกาะตัวกุ้งดีนะครับ เราจะซับน้ำหรือซับความชื้นในกุ้งด้วยนะ เวลาเราไปชุบแป้งนี่ก็แป้งก็จะเกาะที่ตัวกุ้งดี เราก็นำทิชชู่ทาวเวอร์แบบนี้นะครับ มาซับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวางไว้ในจานรอไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มเทมปุระกันนะครับผมใส่น้ำสะอาดลงไปก่อนนะครับ จุดแก๊สเลย เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักนิดนึงก่อนนะครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับให้ใส่ปลาโอลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึงนะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยโชยุ แล้วก็มิรินนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำจิ้มเทมปุระของเราก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปกรองนะครับ เทมปุระวันนี้ผมใช้แป้งทอดกรอบตาหมี่คู่ดาวนะครับ ตัวนี้นี่เคยใช้แล้วอร่อย นะครับไม่ต้องปรุงเลยนะครับใช้แป้งอย่างเดียว ใช้แป้งทอดกรอบตาหมี่คู่ดาวประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาน้ำเย็นนะครับผสมกับไข่แดงก่อน แล้วก็ผสมเข้าไปในแป้งเลยนะครับ จากนั้นน้ำเย็นส่วนที่เหลือนะครับน้ำเย็นเราใช้หนึ่งถ้วยนะครับ ผสมแป้งกับของเหลวให้เข้ากันเลย ตอนนี้ส่วนผสมแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกุ้งเทมปุระกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับผมก็เบาไฟลง เราก็ นำแป้งลงเลย เสร็จแล้วเรานำกุ้งมาชุบนะครับแล้วก็ วางเลยนะครับ เดี๋ยวเราทอดเป็นสองรอบก็ได้นะครับ กระทะเรามันเล็ก อันนี้เราต้องแยกตอนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเราตักขึ้นเลย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought
ก่อนที่จะทอดในรอบต่อไปนะครับ ให้เราตักเศษแป้งออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ตักนี่เดี๋ยวแป้งจะไหม้นะครับ ทำให้น้ำมันเราดำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ tempura กุ้งของเรานะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะ คือสูตรนี้บอกเลยง่ายมากๆ เรามีน้ำจิ้มเทมปุระด้วย เดี๋ยวขอวางไว้บนจานก่อน นี่ อื้อหือ ยังไม่โดนตัวกุ้ง แป้งเยอะ อื้อหือ อร่อยมากๆ แป้งมีความกรอบนะครับ กรอบนอกนุ่มใน รสชาติแป้งอร่อยมากๆ ไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ว่า tempura กุ้งสูตรนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ อร่อยจริง ไม่แบ่งใครเลยจานนี้
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของกุ้งเทมปุระกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสองแบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับ ผมจะใช้กุ้งขาวซึ่งขนาดที่ผมซื้อเนี่ยสามสิบตัวโลนะครับ ใช้ประมาณครึ่งโล สิบห้าตัวหนึ่งร้อยสามสิบบาท แป้งทอดกรอบวันนี้ใช้เป็นแป้งทอดกรอบตาหมีคู่ดาวนะครับ หนึ่งถ้วยตวงสี่บาทแปดสิบ ไข่ไก่หนึ่งฟอง สามบาทห้าสิบ นะครับ น้ำสะอาดนี่จะใช้สองส่วนนะครับ ในส่วนของผสมแป้งเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ผสมในซอสน้ำจิ้มเทมปุระนะครับ อีกประมาณร้อยกรัมนะครับ สี่สิบสอง สตางค์ โชยุ ยี่สิบห้า กรัม บาท สี่สิบสาม สตางค์นะครับ มิริน ยี่สิบห้า กรัม สี่บาทเจ็ดสิบสาม สตางค์จะมีปลาโอแห้งนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับ หนึ่งกรัมครึ่ง ใช้นิดเดียวนะครับ เพราะน้ำหนักเบา หนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์ แล้วก็น้ำตาลทราย สองกรัมครึ่ง หก สตางค์ น้ำมันใช้สำหรับทอดนะครับ รวมค่าใช้จ่ายในการทำกุ้งเทมปุระสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบหก บาท สาม สตางค์ อันนี้ทำได้ประมาณ สิบห้า ชิ้นเลยนะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ มีค่าแรงผมเผื่อเวลาไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาที จะมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สิบห้า บาท เจ็ด สตางค์นะครับ เวลาผมขายนะครับ จัดขายเป็นพอชั่น เป็นจาน จานละ สาม ชิ้นนะครับ ก็จะได้ ห้า จานนะครับ ต้นทุนต่อจานอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ สมมุติว่าผมขายจานละ แปดสิบเก้า บาทละกัน ก็จะได้กำไรประมาณ สี่สิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ อันเนี้ยก็สามารถขายได้ตามร้านอาหารที่เป็นร้านห้องแอร์นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นแบบทั่วๆไปนะครับ ถือว่าราคากลางๆไม่สูงมากนะครับ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ กุ้งเทมปุระ สูตรนี้บอกเลยทำง่ายมากๆนะครับ ตามในคลิปจะเห็นว่าใช้แป้งตัวเดียวนะครับ เป็นแป้งทอดกรอบตามหมีคู่ดาว สิ่งที่ได้คือเราใช้ส่วนผสมแค่สองอย่าง แป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นเท่านั้นนะครับ เสริมเทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาใช้น้ำควรจะเป็นน้ำที่เย็นมากๆนะครับ เย็นจัด เวลาที่เราตั้งน้ำมันจนร้อนแล้ว แล้วเราเทแป้งที่ผสมน้ำเย็นจัดลงไปเนี่ย พอเวลาแป้งสัมผัสกับความร้อนอย่างรวดเร็ว มันก็จะกระจายออกฟูออกนะครับ ก็จะทำให้กุ้งเทมปุระของเรามีความกรอบฟูอร่อย ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ